ลุกขึ้นมองไปรอบๆตัว โอ้นั่น มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน มันนั่งเลียปากห่างออกไปห้าวาเท่านั้น มัน มันคือเสือโคร่ง ตกใจกลัวจนตัวแข็ง อาวุธสักชิ้นเดียวก็ไม่มีติดตัว จะวิ่งก็ไม่ทัน วาระสุดท้ายคงมาถึงแล้ว การเดินทางอันยืดยาวสิ้นสุดลงที่ปากเสือนี้เอง เสือโคร่งใหญ่จริงๆนั่งเลียปากจ้องมองอย่างหิวกระหาย มองไม่เห็นทางรอดเลย เอาละ เห็นทีจะต้องใช้วิธีพระอริยเจ้าทั้งหลายปฏิบัติสืบๆกันมา พยายามเรียกร้องความเข้มแข็งทั้งหมดกลับคืน ตั้งจิตแน่วแน่ ข้าพเจ้าสละเพศฆราวาส ออกบวชในพระพุทธศาสนา อุทิศเฉพาะพระบรมศาสดา ข้าพเจ้าสละแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งชีวิตและร่างกายนี้ ถ้าหากในชาติปางก่อน ข้าพเจ้าเคยก่อกรรมทำเวรไว้กับเสือตัวนี้ ขอให้เสือตัวนี้จงหักคอข้าพเจ้า กินเป็นอาหารซะ ข้าพเจ้ายินดีพลีชีพใช้หนี้กรรมเก่าให้หมดไป แต่ถ้าเราไม่เคยมีเวรกรรมต่อกันในชาติก่อน ขอให้เสือตัวนี้ จงหลีกไปตามทางของตน ข้าพเจ้าจะได้ไปตามทางของข้าพเจ้าต่อไป ฮะ อะไรกันนะ พออธิษฐานเสร็จ เจ้าเสือเสือโคร่งตัวนั้น กระโดดหายเข้าป่าไป อืม โล่งอก เหมือนยกภูเขาใหญ่ออกไปจากตัว เหมือนกับว่าตายแล้วเกิดใหม่ทีเดียว คว้าบาตรและกลดรีบเดินทางต่อไป ไม่มองไปทางข้างหลังอีกเลย นี่เป็นครั้งแรก ที่ได้เผชิญกับสัตว์ร้าย ต่อไปไม่ต้องกลัวอีกแล้ว ทำวิธีนี้สัตว์ร้ายก็จะหนีไปเอง มาถึงหมู่บ้านเป็นเวลาที่ค่ำมากแล้ว เหนื่อยมาก คืนนี้เห็นจะต้องค้างคืนอยู่ที่นี่ แต่ก่อนอื่นต้องขอบิณฑบาตน้ำดื่มแก้กระหาย จากกระท่อมดินหลังนั้นก่อน และไปหาที่พักภายนอกหมู่บ้าน อ๋อ มีคนโผล่ออกมาจากกระท่อมพอดี เป็นชายกลางคน ท่าทางล่ำสันบึกบึน เห็นที่จะเป็นเจ้าของกระท่อมหลังนี้
โอ้โหขอเชิญท่านมาพักข้างในก่อน ข้าพเจ้ายินดีต้อนรับท่านตามมีตามเกิด
ขอบใจ
เออเชิญนั่งบนตั่งนั่นข้าพเจ้าจะไปจัดของมาต้อนรับท่าน
เจ้าของกระท่อมคนนี้ใจดีจริงๆ เขาเดินหายไปหลังกระท่อมครู่เดียว ก็กลับออกมาพร้อมด้วยถาดอาหาร วางถาดอาหารลงตรงหน้า
เออเชิญท่านบริโภคอาหารเหล่านี้ตามความประสงค์ ข้าพเจ้าไม่มีโอกาสได้ต้อนรับสมณพราหมณ์มานานแล้ว นับว่าเป็นโชคอันประเสริฐของข้าพเจ้าทีเดียว ที่ท่านแวะมายังกระท่อมของข้าพเจ้า
ขอบใจมากอุบาสก แต่ท่านคงไม่เข้าใจธรรมเนียมของสมณะ
ธรรมเนียมอะไรนะท่าน
ธรรมดาสมณะไม่ยอมบริโภคอาหารในเวลาวิกาล คือตั้งแต่เที่ยงวันไป อาตมาเป็นสมณะ จึงไม่อาจจะบริโภคอาหารฉลองศรัทธาท่านได้
แต่ท่านก็เหน็ดเหนื่อยแล้วก็หิวมาก ข้าพเจ้าคิดว่าท่านบริโภคอาหารก็คงไม่เสียหายอะไร
จริงอยู่ ในการบริโภคอาหาร ไม่มีความเสียหายแต่อย่างใด ความเสียหายอยู่ที่ว่า อาตมาล่วงละเมิดวินัยของสมณะ ที่พระบรมศาสดาทรงบัญญัติไว้นั่นต่างหาก
ท่านออกจะเคร่งครัดต่อระเบียบวินัยเกินไปซะแล้ว เคร่งครัดเกินไป ก็ทำให้ตัวเองลำบากนะท่าน ข้าพเจ้าเห็นว่าคราวจำเป็นเช่นนี้ ควรฝ่าฝืนระเบียบวินัยซะบ้าง
ดูก่อนอุบาสก คนในโลกนี้มีสองจำพวก จำพวกหนึ่งดึงเอาระเบียบวินัยเข้าหาตัว ถือตนสำคัญกว่าระเบียบวินัย คนจำพวกนี้เป็นผู้ทำลายระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ท่านบัญญัติแต่งตั้งไว้ เพื่อความสงบสุขในชุมนุมชน จะถูกพวกนี้ทำลายหมด แต่นับว่าเคราะห์ดีอยู่มาก ที่คนจำพวกนี้มีอยู่น้อย ถ้ามีมากๆกฎหมายบ้านเมืองจะถูกทำลายหมด บ้านเมืองก็จะกลายเป็นบ้านไม่มีขื่อไม่มีแป ความเดือดร้อนวุ่นวายจะเกิดขึ้นทุกหย่อมย่า นี่คือพวกที่ดึงเอาระเบียบวินัยเข้าหาตัว
แล้วอีกพวกหนึ่งล่ะ
อีกจำพวกหนึ่ง ชอบดึงเอาตนเข้าไปหาระเบียบวินัย ถือระเบียบวินัยสำคัญกว่าตน เมื่อจะทำจะพูดอะไร ต้องคิดดูอย่างรอบคอบซะก่อนว่าการกระทำการพูดนั้น จะขัดกับระเบียบวินัยข้อใดหรือไม่ ถ้าเห็นว่าขัดเขาจะไม่ทำเป็นอันขาด แม้ตนจะได้รับความลำบากเพียงใดก็ยอม คนจำพวกนี้ จัดว่าเป็นผู้สร้าง เป็นผู้รักษาระเบียบของสังคม สังคมใดมีคนประเภทนี้อยู่มาก สังคมนั้นจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป สำหรับอาตมาเป็นคนจำพวกหลัง การบริโภคอาหารในยามวิกาล เป็นการฝ่าฝืนวินัยของพระบรมศาสดา อาตมาจึงไม่อาจจะทำได้
แล้วท่านไม่หิวหรอกนะ
อาตมารู้สึกหิวเหลือประมาณ แต่ก็ยินดีที่จะเลือกเอาตายเพราะความหิว มากกว่าที่จะฝ่าฝืนพระวินัยของพระบรมศาสดา
ท่านสมณะผู้เจริญ เมื่อข้าพเจ้าทราบความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของท่าน ในอันที่จะรักษาพระวินัยยิ่งกว่าชีวิตเช่นนี้ ทำให้ข้าพเจ้าเกิดความเคารพยำเกรงในท่านขึ้นอีกเป็นทวีคูณ ข้าพเจ้าต้องขออภัย ที่ได้ชักชวนให้ท่านบริโภคอาหารเพราะความไม่รู้ ว่าท่านเป็นคนจริงคนหนึ่งเท่าที่ข้าพเจ้าพบมา
ดูก่อนอุบาสก คนเราเมื่อได้ตัดสินใจที่จะเป็นอะไรแล้ว ควรเป็นจริงๆจึงจะใช้ได้ ถ้าเป็นอย่างครึ่งครึ่งกลางๆอย่าเป็นซะเลยจะดีกว่า อาตมาได้ตัดสินใจแล้วว่า จะเป็นพระในพระพุทธศาสนา ก็ต้องเป็นพระที่แท้จริง ระเบียบกฎเกณฑ์ที่ทำให้เป็นพระมีอยู่เท่าใด ก็ต้องปฏิบัติตามให้ครบทั้งหมด จึงจะได้ชื่อว่าเป็นพระเต็มที่ ถ้าปฏิบัติได้เพียงครึ่งครึ่งกลางๆ ผู้นั้นก็หาได้ชื่อว่าสมบูรณ์ไม่ ผู้ใดประกาศตนว่าเป็นพระที่สมบูรณ์ ทั้งทั้งที่ทำตามระเบียบกฎเกณฑ์ของพระไม่ได้เต็มที่ ผู้นั้นชื่อว่ากำลังหลอกลวงฝูงชน
ท่านสมณะผู้เจริญ ข้าพเจ้าเห็นด้วยกับท่านทุกประการ แต่ก็ยังสงสัยอยู่
ท่านสงสัยอะไร
สงสัยระเบียบวินัย ที่พระภิกษุในพุทธศาสนาอย่างท่านจะพึงปฏิบัติ
ทำไมเหรอ
อยากรู้ว่ามีจำนวนมากน้อยเท่าไร
วินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้สำหรับพระภิกษุ มีสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท
สองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท ทำไมมากมายอย่างนั้น ท่านปฏิบัติตามได้ครบบริบูรณ์ได้อย่างไร
อาตมาปฏิบัติครบบริบูรณ์อย่างสบาย อย่าว่าแต่วินัยเพียงสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบทเลย แม้จะมีมากกว่านั้นสักร้อยเท่า อาตมาก็ปฏิบัติตามได้อย่างสบายเช่นเดียวกัน
โอ้ท่านสมณะผู้เจริญ ท่านทำให้ข้าพเจ้าเกิดความสงสัยยิ่งขึ้น กรุณาบอกข้าพเจ้าด้วยว่า ท่านรักษาได้อย่างไร ข้าพเจ้าเป็นฆราวาส รักษาศีลเพียงห้าสิกขาบท ก็รักษาแทบไม่ไหวอยู่แล้ว
สำหรับคนที่ตั้งใจรักษาแล้ว ถึงจะมีกี่ร้อยกี่พันสิกขาบท เขาก็รักษาไว้ได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ตั้งใจจะรักษา อย่าว่าแต่ห้าสิกขาบทเลย แม้แต่สิกขาบทเดียวก็รักษาไม่ได้ ความตั้งใจที่จะรักษา หรือความตั้งใจที่จะงดเว้น นี่แหละ คือศีลอันแท้จริง ส่วนความชั่วทั้งหลาย ที่ท่านจำแนกไว้เป็นสี่ข้อบ้างแปดข้อบ้าง ยี่สิบสองบ้าง สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อบ้างนั้น ไม่ใช่ตัวศีล เป็นแต่เพียงประเภทความชั่ว
ประเภทความชั่ว
ถูกแล้ว เป็นเพียงประเภทของความชั่ว ที่ท่านบรรยายไว้ให้ทราบว่า จะต้องเว้นจากอะไรบ้างเท่านั้น
แล้วตัวศีลที่แท้จริงล่ะ
ตัวศีลที่แท้จริง คือความตั้งใจที่จะงดเว้นจากความชั่ว ทางกาย ทางวาจา หรือทางพระท่านเรียกว่า วิรัตเจตนา
ขอความกระจ่างแจ้งกว่านี้อีกสักหน่อยเถอะท่านผู้เจริญ
อาตมาจะเปรียบเทียบให้เห็น สมมุติว่าท่านเป็นนายโคบาล เลี้ยงโคไว้สองร้อยยี่สิบเจ็ดตัว ถ้าท่านต้องการรักษาโคเหล่านี้ ไว้ให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนในที่แห่งเดียวกัน ท่านอาจจะทำได้สองวิธีด้วยกัน วิธีหนึ่ง ท่านจะต้องถือท่อนไม้ยืนคอยดูว่าโคตัวไหนกำลังจะแตกฝูง เมื่อเห็นแล้ว ท่านจะต้องรีบวิ่งไปไล่ต้อนโคตัวนั้นให้กลับฝูง ขณะที่ตัวนี้กลับเข้าฝูง ตัวอื่นก็เริ่มออกอีก ท่านต้องรีบวิ่งไปไล่ตัวนั้น บางทีออกจากฝูงทีละหลายๆตัว ท่านต้องทำงานหนัก วิ่งไปมารอบๆฝูงโคไม่ได้หยุดหย่อน นี่เป็นวิธีหนึ่ง
แล้ววิธีที่สองล่ะท่านผู้เจริญ
วิธีที่สอง ท่านไม่ต้องไปไล่ต้อนโคทีละตัวให้ลำบาก เพียงแต่ปักหลักใหญ่ลงไปอย่างมั่นคงและแข็งแรง และเอาเชือกผูกโคทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดตัวนั้น มารวมไว้ที่หลักแห่งเดียว วิธีนี้ท่านไม่ต้องวิ่งวุ่นคอยไล่ต้อนโค ท่านเพียงแต่ยืนดูที่หลักนั้นเป็นครั้งคราว ตราบใดที่หลักยังมั่นคงและแข็งแรงอยู่ วัวจะหนีไม่ได้เป็นอันขาด วัวดังกล่าวในตัวอย่างนี้ เปรียบเหมือนศีล หรือระเบียบวินัยในข้อหนึ่งข้อหนึ่ง หลักที่ผูกวัวไว้เปรียบเสมือนความตั้งใจงดเว้นจากความชั่ว ที่เรียกว่าวิรัตเจตนา ถ้าทำตามนี้ ไม่ว่าศีลมีกี่ข้อท่านก็จะรักษาได้หมด วิธีรักษาศีลที่ถูกต้อง คือรักษาใจของท่านเอง ใจที่ยินดีแต่ในบุญในกุศล เกลียดหน่ายต่อความชั่วทุกชนิด นั่นแหละ คือใจที่มีศีล หัวใจของศีลอยู่ที่นี่ ถ้าจะรักษาศีลต้องรักษาที่หัวใจของศีลนี้ ในทางบ้านเมือง พระราชามหากษัตริย์ ได้ทรงออกพระราชกำหนดกฎหมาย ไว้รักษาความสงบสุขของบ้านเมืองมากมาย ถ้าจะนับเป็นมาตราก็มีจำนวนเป็นร้อยเป็นพันทีเดียว บางทีประชาราษฎร์ไม่รู้ซะด้วยซ้ำไปว่ากฎหมายอะไรบ้าง มีกี่มาตรา แต่เขาก็อยู่กันได้อย่างสงบ ราชบุรุษมาจับเข้าไปใส่พันธนาการก็ไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรหรือท่าน
เพราะเขาปฏิบัติตามกฎหมาย ความจริงเขาหารู้ไหมว่า กฎหมายมีอะไรบ้าง แต่ทำไมจึงปฏิบัติถูก
ทำไมหรือท่าน
เพราะเขาปฏิบัติหัวใจของกฎหมาย หัวใจของกฎหมายมีอยู่สองอย่างเท่านั้น คือสุจริตกับยุติธรรม จะทำจะพูดอะไร ขอให้สุจริตและยุติธรรม แม้ท่านจะไม่รู้กฎหมายเลย ก็จะไม่มีวันผิดกฎหมาย
ข้าพเจ้ามีความเลื่อมใสในตัวท่านมาก ขอนิมนต์พักค้างที่นี่สักคืนเถอะ
ท่านมีใครอยู่ในบ้านนี้บ้างล่ะ
ข้าพเจ้าอยู่ตัวคนเดียว
แล้วลูกเมียล่ะ
ข้าพเจ้าไม่มีลูกเมีย
อาตมาจะค้างอยู่ที่กระท่อมคืนนี้ในตอนดึก เราได้สนทนากันอีกในปัญหาต่างๆ ชายเจ้าของบ้านได้เล่าชีวิตของเขาให้ฟัง ชีวิตของเขาระหกระเหิน จึงได้ปลอบเขาด้วยธรรมะ ทำให้เขามีกำลังใจในการต่อสู้เพื่อความเป็นอยู่ โดยวิถีทางอันชอบธรรม
ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าเห็นจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไปไม่ได้ซะแล้ว ข้าพเจ้าตั้งใจจะหนีไปอยู่ที่อื่นเร็วๆนี้
ทำไมล่ะอุบาสก การทำมาหาเลี้ยงชีพที่นี่ก็สะดวกดีไม่ใช่เหรอ
สะดวกดีมาก แต่ถึงอย่างนั้นข้าพเจ้าก็เห็นจะต้องไป
เพราะอะไร
มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ข้าพเจ้าไม่ชอบหมู่บ้านนี้ และข้าพเจ้าก็ไม่มีทางจะเอาชนะสิ่งนั้นซะด้วย
ถ้าท่านคิดว่าอาตมาเป็นที่พอจะไว้วางใจได้
ขอบพระคุณอย่างสูงในความปรารถนาดีของท่าน ข้าพเจ้ายินดีจะเล่าให้ท่านฟัง สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าไม่ชอบในหมู่บ้านนี้ก็คือ
อะไร
นายบ้าน
ท่านไม่ชอบตัวนายบ้าน
ถูกแล้วท่านผู้เจริญ ในหมู่บ้านนี้ข้าพเจ้าไม่ชอบ ก็คือตัวในบ้านนี้เอง
ทำไมท่านถึงไม่ชอบเขา ในบ้านคนนี้มีอะไรเหรอ
เขาเป็นนายบ้านที่ร่ำรวย มีที่นามากมาย ชาวบ้านทั้งหมดอาศัยนาเขาทำกินเลี้ยงชีพ โดยแบ่งผลิตผลให้เขาครึ่งหนึ่งทุกปี บางปีทำนาไม่ได้ผล ชาวบ้านก็อยู่ในฐานะลำบาก ข้าวไม่พอจะกิน ต้องไปกู้ยืมข้าวในบ้านมาเลี้ยงลูกเมีย พอถึงหน้าเก็บเกี่ยวผลิตผล ข้าวที่ได้ก็พอสำหรับใช้หนี้นายบ้านเท่านั้น ชาวบ้านบางคน ได้กลายเป็นทาสของนายบ้านไปแล้วอย่างสมบูรณ์ท่านผู้เจริญ นายบ้านของเราเป็นคนใจคอโหดร้ายทารุณมาก ไม่มีความกรุณาสงสารผู้ใดเลย เขาถือว่าเขามีอำนาจและก็มีทรัพย์ ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำที่ต้องการ ไม่คำนึงว่า พวกชาวบ้านจะเดือดร้อนกันอย่างไร ขอให้ตนร่ำรวยและก็สบายใจก็พอ เวลานี้ข้าพเจ้ารู้สึกตัว คล้ายๆกับอยู่ในตาราง ปีหน้าขอให้ฟ้าฝนอำนวยให้ดีๆด้วยเถอะ ทำนาได้ข้าวพอใช้หนี้ในบ้านหมดแล้ว ข้าพเจ้าจะรีบหนีไปจากหมู่บ้านนี้ทันที
ดูก่อนอุบาสก อาตมาสงสารท่านมาก อาตมาจะพยายามหาทางช่วยเหลือท่าน และชาวบ้านทั้งหลาย
ท่านผู้เจริญจะช่วยด้วยวิธีใด
อาตมาจะช่วยได้โดยวิธีใดนั้น ขออาตมาคิดดูก่อน คืนนี้ท่านนอนเถอะ ดึกมากแล้ว
ถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าขอนอนละ ท่านผู้เจริญ เมื่อคืนนี้ท่านบอกว่าจะช่วยข้าพเจ้า ไม่ทราบว่าท่านยังจำคำพูดนั้นได้อยู่หรือเปล่า
อาตมาไม่ลืมหรอก ยังจำได้ดีเสมอ
ถ้าเช่นนั้น ท่านเริ่มต้นหรือยัง
ทันทีที่รุ่งเช้า อาตมาก็คิดช่วยแล้วจะได้วิตกไปเลย
ท่านคิดว่าจะช่วยข้าพเจ้าโดยวิธีใด
อาตมายังบอกไม่ได้ ความคิดนั้นยังไม่เกิด
เออแล้วนี่ท่านจะไปไหน
เดินดูอะไรไปเรื่อยๆ บางทีอาจจะเกิดความคิดช่วยท่าน นั่นบ้านใครกันนะ หลังใหญ่น่าอยู่จริงๆ
นั่นแหละ บ้านของนายบ้าน ที่ข้าพเจ้าเคยเล่าให้ท่านฟัง เขาเป็นนายบ้านที่มีอำนาจมาก บ้านก็ต้องใหญ่สมฐานะ
จริงสินะ สนามหน้าบ้านกว้างขวาง ต้นไม้มากมายร่มเย็น เด็กๆก็มาเล่นกันเยอะ
เด็กๆชอบมาเล่นที่นี่
อืม ก็น่ามาเล่นหรอก สนามกว้างขวาง ทั้งยังร่มเย็น เด็กๆเขาเล่นอะไรกัน ขนก้อนอิฐมาก่อทำเป็นรูปสถูป สูงเกือบถึงอก เอาอิฐก้อนสุดท้ายวางไว้บนยอด ทำอย่างกับว่าก้อนอิฐนั้นเป็นอิฐพิเศษ คงเสร็จแล้วสินะถึงได้นั่งดูกัน
นั่งดูผลงานของตัวเองด้วยความพอใจ ท่าทางชื่นชมกับผลงานของตัวเองมาก อ่ะนั่นทำอะไรอ่ะ ดึงอิฐก้อนที่อยู่ข้างล่างออกมันก็ล้มละสิ อ้าวหมดหมดหมดพังทลายลงมาหมดแล้ว
พังทลายเขาก็ก่อขึ้นมาอีก
ทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วย อ๋อในบ้านนั่งอยู่นั่นที่หน้าประตูบ้าน
อาตมาเห็นแล้ว ทำเป็นไม่เห็นเขาซะและท่านก็กลับไปบ้านก่อน
ท่านล่ะ
อาตมาจะอยู่ที่นี่ ตอนนี้คิดอุบายได้อย่างหนึ่ง ที่จะทำให้นายบ้านท่านรู้สำนึก
ท่านคิดว่าจะสำเร็จหรือไม่
อาตมายังไม่รับปาก แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด
ข้าพเจ้าไปละ ขอให้ท่านทำงานเป็นผลสำเร็จ
ไม่ไหวแล้วล้มอีกแล้วล้มก็ก่อใหม่อ้าวช่วยกันหน่อยพวกเราช่วยกันหน่อยเร็วหน่อยเร็วช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
พ่อหนู เจ้ากำลังทำอะไรอ่ะ
เล่นกอพระสถูปฮะ
ทำไมจึงวางอิฐแผ่นนั้นไว้บนยอดพระสถูปล่ะ
ก็สมมติว่าเป็นพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์จึงต้องวางไว้บนยอดสถูปจะได้สูงกว่าอิฐแผ่นอื่นยังไงล่ะ
อืมเจ้าเล่นเข้าทีดีมาก เจ้าหนู เออถ้าอิฐแผ่นที่อยู่ยอดเป็นพระราชา แผ่นอิฐทั้งหลายที่รองรับอยู่ข้างล่างก็เปรียบเสมือนเหล่าเสนาข้าราชบริพารและไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินละสิ
ถูกแล้วฮะ
อ้าวนั่นคงเสร็จแล้วสินะ
เสร็จแล้วฮะ อ้าวช่วยดูหน่อยพวกเราอ่ะดูหน่อยดูหน่อยเป็นไงสวยไหม ก็เหมือนกับพระแก้วนั่นแหละเอ๊ะจัดการกับมันได้หรือยังอ่ะเอาเลยเอาเลยนะเอา
อ้าวพ่อหนู
พังไปแล้ว
ทำไมสถูปของเจ้าจึงพังซะล่ะ พระราชาก็พังลงมาด้วยสิ
ก็พังนะสิ ข้าพเจ้าชักแผ่นอิฐที่รองรับอยู่ข้างล่างออกแผ่นอิฐที่อยู่ข้างบนจึงได้พังลงมาหมดนะ
อืม
ใช่แล้ว
พ่อหนูเอ๋ย การเล่นของเจ้าช่างมีคติจริงๆ ฉันได้ความรู้ใหม่จากการเล่นของเจ้าแล้ว
ความรู้ใหม่อะไรล่ะ
แผ่นอิฐของเจ้าสมมุติให้เป็นพระราชา จะคงอยู่บนยอดสถูปได้ ก็เพราะอาศัยแผ่นอิฐที่อยู่ข้างล่างเป็นเครื่องเทิดทูนรองรับ ถ้าเมื่อใดแผ่นอิฐที่อยู่ข้างล่างไม่รองรับไว้ อิฐที่อยู่ข้างบนก็พังทลายลงมาเมื่อนั้น เพราะฉะนั้น อิฐทุกๆแผ่น จึงต้องอาศัยซึ่งกันและกัน จึงจะทรงรูปเป็นสถูปอยู่ได้ ถ้าอิฐแผ่นสูงสุดเข้าใจว่าตัวดีเด่นกว่าแผ่นอื่นๆ เป็นราชาของแผ่นอื่นๆไม่ต้องอาศัยใคร นับว่าเป็นการเข้าใจผิด พ่อหนูเอ๋ย การเล่นของเจ้าเป็นเครื่องสอนใจฉันอย่างดีทีเดียว
สอนใจอะไรเหรอฮะ
การเล่นของเจ้า ทำให้ฉันเข้าใจในสภาพของสังคมมนุษย์ได้ดีขึ้นอย่างมาก ฉันเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่า บางคนเมื่อมีอำนาจมีทรัพย์มียศสูงกว่าผู้อื่น ก็มักจะเข้าใจผิดไปว่าตนวิเศษที่สุด ไม่ต้องอาศัยใคร อยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่ได้คำนึงถึงหัวอกผู้อื่น ใครจะลำบากยังไงก็ช่าง ขอให้ตัวเองสบายก็พอ เป็นการเข้าใจผิดอย่างชัดๆทีเดียว
เข้าใจผิดยังไงฮะ
เข้าใจผิดสิ เพราะขณะที่เขาประกาศว่าเขาไม่ได้อาศัยใครนั้น เขากำลังอาศัยผู้อื่นอยู่แล้ว ดุจแผ่นอิฐที่อยู่บนยอดสถูปได้ เพราะอาศัยอิฐหลายแผ่นที่รองรับอยู่ข้างล่าง
จริงจริงจริง ไปจริงๆเลยนะพูดต่อไปนะพูดต่อไปนะต่อไปต่อนะ
พ่อหนูเอ้ย คนที่รวยทรัพย์ มักจะเกิดความหยิ่งยโส คิดว่าตนน่ะรวยแล้วไม่ต้องงอนง้อใคร ไม่ต้องพึ่งใคร ทั้งๆที่ตนกำลังพึ่งผู้อื่นอยู่ทุกประตู พึ่งยังไงเนี่ยแหละ คนรวยๆอย่างนั้นแหละ ถ้าเราจับเขาใส่ไว้ในเรือสำเภา พร้อมด้วยเงินทั้งหมดที่เขามีอยู่ แล้วนำไปปล่อยไว้กลางมหาสมุทรคนเดียวจนตาย เขาจะยอมไหม ไม่ยอมแน่นอน เพราะถ้าไปอยู่กลางมหาสมุทรคนเดียว เงินทองไม่ว่าจำนวนกี่โกดก็กลายเป็นของไร้ประโยชน์ จะเอาโยนลงน้ำปลาก็ไม่เอาใจใส่ จะโยนขึ้นไปบนอากาศนกก็ไม่เหลียวแล เมื่อไม่มีใครรองรับค่าของเงินซะแล้ว เงินกลายเป็นเศษโลหะที่ไร้ค่า เงินจะมีค่าอยู่ได้ คนจะร่ำรวยอยู่ได้ ก็เพราะคนทั้งปวงยอมรับรองค่าของเงิน ฉะนั้น คนเราจะรวยอยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยการรับรองจากคนอื่น จึงได้ชื่อว่าพึ่งผู้อื่นโดยตรง
ฮะจริงนะจริงจริงจริงทีเดียวนะ
ดูก่อนพ่อหนูน้อย
ฮะ
ผู้ใดได้ลาภได้ยศแล้วมัวเมา เข้าใจว่าตนดีวิเศษกว่าผู้อื่น แล้วก็เบียดเบียนผู้น้อย ผู้นั้นเท่ากับกำลังทำลายรากฐานเครื่องรับรองของตนเอง ในไม่ช้า ตนเองก็จะพังทลายลงมา เหมือนอย่างที่พ่อหนูชักแผ่นอิฐที่อยู่ข้างล่างออก แผ่นอิฐที่อยู่ข้างบนก็พังทลายลงมา ฉะนั้นผู้ใดได้ลาภยศแล้ว ไม่มัวเมา เอาลาภยศนั้นมาช่วยเกื้อกูลอุดหนุนแก่ผู้น้อย ผู้นั้นเท่ากับสร้างรากฐานของตนเองให้มั่นคงแข็งแรง คนทั้งปวงจะยกย่องเชิดชูให้เขาอยู่ในตำแหน่งสูงส่งตลอดไป
โอ้ ท่านผู้เจริญ
อ้าวท่าน
ข้าพเจ้าเป็นนายบ้าน
แล้วท่านร้องไห้ทำไมล่ะ เอาดูสิ มานั่งกราบแล้วก็ร้องไห้สึกสะอื้น
เออ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรออุบาสก
ข้าพเจ้าเออ
มีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้น บอกอาตมาโดยเร็วเถอะอุบาสก อาตมายินดีจะช่วยเหลือจนสุดความสามารถ
ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าเออ
บอกมาเถอะอุบาสก